นี่แหละลาว
ไหมไหมมานี่
หิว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 
จักเทือแล้วนี่เข้ามานี่
เออน่าจะเป็นสามเทือแล้วสามเทือแหละ
ราคาขึ้นเรื่อยๆแต่เรือก็ดีขึ้นเนาะ
ราคาขึ้นปีปีแรก เรือมันก็ดีขึ้นเด้ เออแมน เพราะว่าอาหารก็เพิ่ม เรือขึ้นอาหารก็เพิ่ม คนสวยก็หลาย
ใช่
โดยเฉพาะมุมฟังพุ่น
โดยเฉพาะมุมฝั่งนี้นะคะ มีแต่สาวสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูไม่เบื่อเลยนะคะ
ใช่ถูกต้ม ใช่แล้ว
เออเอ้ย
เอาเอาเอาใส่ตรงหัวเราก็ได้หนูไอ้ตรงนี้มันเออนั่นแหละไว้ตรงหัวเราเออนั่นแหละ
เอาข้างล่างมีตกปลานะคะ
เพราะว่าสีน้ำตาลกับชุดพอดี
เอาเอาให้เต็มที่นะวันนี้ทั้งวันนะจ๊ะ
อย่าให้หมวกเขาปิวนะ หมวกวิว
วันนี้ทั้งวันนะคะ
佢呢個其實係高爾夫球場嚟嘅，呢一度。
ก้อนหินฟูเขาเฉิง
成個山都係，即係啲好有錢嗰啲人咧喺呢度打歌，
เราต้องหวานอยู่
เจ้าตากอบ
仲有錢啲嗰啲，仲有錢過
โอ้係咩？
即係呢一個
นี่ก็山
係啊，成個山去到呢一邊
哦，真係
都係高爾夫球場，
都係佢哋啊！
成個成個山都係佢，
犀利啊！
啲有錢佬咧，
哦，有錢人啊呢
佢呢一後邊就係打歌爾夫嘅場。
嗯，佢打歌打呢邊啊？
跟住有有別墅咁，有間屋俾啲人咧食嘢啊，
燒嘢
係啊，乜嘢都有，乜嘢係啊，
乜嘢都有喺呢邊，
全部啲有錢佬，
全部都有呢個。打歌都係
佢揸船嚟咯，揸喺嗰度泊咯，或者坐車都有。我揸揸船喺嗰度泊，個揸遊艇，呢啲唔唔靚嘅，嗰啲仲靚，
嗯嗯嗯嗯嗯，
仲大隻。
犀利。
呢呢個西貢嗰個全部都係有錢人。
佢全部有錢人。呢啲就唔係有錢嘅，即係啲船船家嗰啲。
อุ๊ย อะไรอะ
有錢人自己都有，都有
成個別墅間間屋仲靚過啲。
ใจโก พ่อรวย สวยบ่สวยงามตามท้องเรือคลิปนะจ๊ะ คนสวยค่ะ แอปเลยค่ะ ข้างหลังเลยค่ะ วันนี้มาล่องเรืออีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ล่องเรืออีกแล้ว วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
I just sorry.
ไพเจิ้งสตอรี่
ฝากด้วยนะคะ phai แปดสองเก้า story นะคะ มีสองช่องคุณเดียวค่ะ
ฝากน้องใหม่ด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งจ้า
น้องใหม่
สับตะไคร้สับใบมะกรูดสับข่าเอาปลานิลลงกินได้เลยจ้ะเลิศ
ช่องนี้อาจจะไร้สาระนะจ๊ะ เพราะว่าถ่ายแค่ชีวิตประจำวันของไพเจิ้งนะคะ ไม่มีอะไรมาก
วันนี้มีโอกาสดีๆก็ได้มาเที่ยวกัน
จ้ะ
เป็นวันหยุดนี่แหละ เป็นวันหยุดก็มาเที่ยวกันนานๆครับ
พักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะ
จากที่เราอยู่ในเมืองกันนานๆเป็นระยะเวลาเป็นปีๆพอมีโอกาสมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็โอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝากติดตามนางเอกมิวสิกด้วยนะจ๊ะอ๋อ
<laughs> ฝากติดตามน้องน็อตด้วยนะจ๊ะ
จ้า
นางเอกมิวสิกวิดีโอ
จะถ่ายใกล้ไรอย่าถ่ายใกล้เลย
<laughs> มือกับย่าวแค่นี้เนาะสิวไปยืนหุ่นมาเร็วๆลงมา
เออ
น็อตลงมา น็อตลงมา มุมนั้น เอามุมนั้นเลย ทำเหมือนไททานิกอะน็อต แล้ว
ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่
ว่า อุ้ยไปใกล้ไรมันจะลุยลงไปน่ะ
จะลุยจังไดเนาะหาว่า
ก็ลุยลงไปได้เลย ตูมไปได้ได้เรื่อยเรื่อย
เหรอ เอาเอาแอปเลยนะคะ
ใช่ไหม มันจะหลุดไหมนะ
นางเอกมิวสิกนะคะ
ไม่ยาก
ไม่หลุดค่ะน็อตอุ้ยชัดเจนมากน็อตชัดเจน ชัดเจนนะคะ
โอ้ยจะกลัวพี่ไผ่บอกตรง
สาวสวยใจเสาะนะจ๊ะ
ไม่ใช่ใจสอดหรอก
วิวสวย วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะอากาศโคตรดีเลยเย้น็อตข้างหลังหน่อยเร็ว
เนาะ คนหลังเซล
เราจะไปจอดเทียบตรงไหนนี่ อย่าบอกนะว่าที่เดิมอ่ะ
น่าจะไม่รู้อ่ะ
ฮะ
โอเคโอเค
ฮะ
ตอนนี้คือจะจะให้ดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆนะคะเนี่ย เป็นอะไรที่แบบธรรมชาติมาก โอกาสวันนี้หาหายากมากคือไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงกันตอนไหน
แม่นแล้ว เดี๋ยวนะ
แรกๆอาจจะมีปัญหาอาจจะแบบเออเหมือนยังไงอะเริ่มต้นมา พอขึ้นเรือมาปุ๊บ
เดี๋ยวไป ไปตัดเองได้มาไปยืนตรงนั้น ว้าว นางเอกมิวสิกเลยนะคะ
核突啊你！
สุดยอด
พี่แซมมาเลย
你咧，你你你你，
มาเก๋ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
พี่แซม พี่แซมเข้ามาหน่อย
你哋你哋你哋，
เข้ากล้องให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว
我影相啫嘛。
อ่ะแอปเลยค่ะ แอปเลยนะคะ
อะไรทำไมกัน
ไปกี่จุดเดี๋ยวจะเป็นตัดแบบ เป็นภาพนิ่งส่ง มันอยู่ในคลิปก็เลยเธอแอน อยู่ในคลิปมันเข้ามาตัดภาพนิ่งภาพนิ่ง
มีมีอะไรนะ mini heart แต่ตรงนั้นไม่ mini heart
เย้ วันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ เที่ยวแล้วนะคะ
ระวังด้วยระวัง วันนี้นักร้องดาราเรามากันเยอะมาก รอติดตามนะ อ๋อ
落樓啦，小心啲啊！
มาแม่เขาบอกว่าให้ลิ้นตรงนี้
落樓啊，落樓啊，要坐低啊，
ไทย นี่ทำไม โอ้ sorry sorry
坐低，叻佢要落呢個
อ๋อ
อ๋อจะหลอดนี่ก่อนเหรอ
停船啊嘛，係啊，
นี่
係啊，而家停咗，
เดี๋ยวค่ะ
唔係佢而家停咗。
ยูทูบเบอร์อีกช่องก็มาแล้วค่ะ
อ้อมก็ใช่
ไพลินนะโนนหวายจ้ะ ไพลินโนนหวาย
嗱，小心啊，佢會
知道啦，OK。
自動嘅，自動嘅。
ไพลินโดนหวาย
โนนหวายโนนหวาย
นอน
ไพลินโดนหวาย
แม่บ้านเปิด
喂，你啊，
จริงเหรอ
玩唔玩啊？
ฝากช่องไพลินโนนหวาย
一樣啊。
อ๋อเหรออ๋อ
มีสตอรี่บอกเงินชาแนล
ซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ซื่อๆนี่ล่ะสันพี่น้อง
โอ้ ยหัวแต่งแต่เลน
อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นน้องเบลแล้วก็โอ้โหย น่าทึ่งมากวันนี้ได้มาด้วย นานๆได้เจอกัน
ขอใส่พี่พี่สักอันก่อน
เมาแล้วก็ค่อยไปแต่งเอาทีหลัง
มาอย่างนี้ก็โอเคนะ
โอ้ยลูกพี่ไหมสวยว่ะ
นั่นไง
ใช่ พี่ไหมเขาถ่ายรูปสวยขึ้นมาก
สวย
ตัวจริงน่ารัก ถ่ายรูปยิ่งสวย
ทำไมพอเรือหยุดแล้วมาแล้วมันงกเงกเนี่ย
กำลังจะเมาขึ้นไง <laughs> กินยาหรือยัง
เออดูดิ
กินยาหรือยัง
ตะกี้ยังดีอยู่เลย
ไอ้ลุยใส่แว่นไอ้ไอ้ลุยเหมาะกับแว่นทรงนี้ว่ะ
มียาเมาขึ้นนะ ใครจะเอาบอก
ดีค่ะ
แดดแล้วเริ่มแดด
ยืน
ไม่ยืนขึ้นด้วย
ยืนหน่อยนะ
อ่า
จอดรอเพื่อนอีกสองคน
มากับพี่แซมหน่อย
อันนี้เรือโป่งหาปลานะคะ ข้างๆเรา